นั่นเพราะเราเห็นสภาพแล้วคือเล่นกันเข้าใจป่ะน้อง
อ้าว ผมผมไม่พูดผมผิดแต่อันนั้นผมยืนยันได้ไม่ผิดแต่
อ่า เราก็ไม่ได้กล่าวหาแต่ให้ออกมาแสดงบุกใจ
ไม่คือก็เรียกก็คือผมก็
ที่สปอเพราะผมมีคลิปเสียงอยู่
อ่าก็ไปพูดก็ไปพูด
ครับ
เพราะพวกพี่ไม่ได้กล่าวหา
ผมก็ไม่ไม่
ก็
อ้าว
พูด
คือเล่นเข้าใจป่ะ
ไม่ครับ
ก็คือผมก็เลย
ผมผิดผมผิดผมครับ
อ่า
คุยไอ้ผมเมาแล้ว
ไม่มีใครเขาแกล้งพวกเองแต่พวกเองทำตัวกันเองตีกินไม่มีใครว่าอย่าไปเสียงดังเล่นไฮโลงั้นกัน
แต่แต่แต่เมื่อกี้พี่เรียกบอกว่าอาอานั้นวิ่งเล่น
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องก็คือ
เออ เออ
ผมเมาผมนอน
เพราะผมอัดเสียงหมดว่าใครพูดเองกูมึงทุกอย่างผมอัดเสียงหมดไม่ต้องกลัวครับ
อืม
ผม
ไอ้เหี้ย
ถ้าเราไม่
สามารถ
ไม่ใช่เหรอ
ผิดจริงไม่ต้องวิ่งหนีกระโดดขนาดนั้นเข้าใจไหม
ผมผิดอ่ะผมผิดผมก็วิ่งอะผมก็ตกใจผมก็วิ่งครับ
เออ เออ
ผมผิดแต่ไม่ใช่มาพูดเองเฮียเอ้ยมึงนู้นมึงพ่อมึงใหญ่ขนาดนู้นขนาดนี้ ผมอัดเสียงไว้หมดครับ ผมไปพูดที่โรงพักแค่นั้นจบ
น้องเขาไม่ใช่ ดูบุหรี่เขาไหม
นายก นายกเปิดเถอะนายก ขออึ่งครับนายก
ใช่
นายก
ใช่
นายกเปิดมาคุยกัน
ย้ายไปอยู่ตรงนี้
นายก
ไม่รู้เหมือนกัน
เจ้าของรีสอร์ทเขาบอกว่ากุญแจไว้ที่นายก
เลิกแล้ว เลิกตั้งนานแล้วแหละเขาไปอยู่ที่
กุญแจ มันสุดอะไร
มันติดข้างบนนั่นน่ะมันติดข้างบน
มันมันมัน มันไปแล้ว เดี๋ยวแค่นี้
เออจบ
อ่ะ ไปไป
ไฟฉายด้วยฉายเลย
ถ่ายถ่าย นายกเปิดเลยนายก ถ่ายนี่อ่ะเปิด ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป เอาเปิดหน้าต่าง
สวัสดีครับนายก
เปิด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 หน้าต่าง ส่งถ่ายไว้
เรื่องอะไรวะ เฮ้ย
ชูมือครับชูมือ
มีเรื่องอะไร
ลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นครับ
เออ
ครับผม
มีเรื่องอะไร มีอะไร อืม มีเรื่องอะไรเนี่ย
มามาคุยหน่อยครับนายกครับผม
เออเออโอเค
ครับ
เยอะกันเยอะ
ครับ
ผมเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเยี่ยวข้างหน้าครับข้างหน้า
บ้ามึง ถึงเวลาได้
นายกครับ
มีเรื่องอะไร เยอะกันเยอะกัน เยอะมีเรื่องอะไร เฮ้ยเยอะแยะ เรื่องอะไรเนี่ย
ครับผม เรื่องอะไรเดี๋ยว
เมื่อกี้เห็นว่าญาติใครมายังไม่มาญาติน้องเรา
ชื่อแรมครับผม
ลี
ชื่อแรม ลีแรม ลีแรม
ว่า โอเค เอาเดี๋ยวนายลงมา
ไม่ต้องถามเรื่องอะไร
มีอาวุธนะครับ
อ๋อพวกอะไร
อาจจะเบ่งมาชุด ครับ มีเรื่องอะไร ขอยัดโอ้โหมากันเยอะแยะเลยนะ อ่ะ ไม่มีอะไร
เจ้าที่จังหวัดนะเขาได้รับร้องเรียนว่าหนึ่งนะครับ
ครับ
เอ่อนั่ง ดื่มสุรานะครับตรงนี้สองแล้วมีเอ่อมั่วสุมในการเล่นด้วยนะฮะในการพนันแล้วก็เขาเข้ามาเจอในการเข้ามาจับเนี่ย มีทั้งแผงนะครับแล้วมีเต่ามีอะไรเรียบร้อยแล้วมีมีเอ่ออีกคนหนึ่งที่หนีไปนะฮะ
อืม
คนที่หนีไปรู้สึกคนในพื้นที่เนี่ยนะครับ
อืม
ว่ารับเป็นเจ้ามือแล้วก็ที่นั่งต่างๆเนี่ยฮะก็ยืนยันแล้ว
ไม่รู้ผมผมผมนั่งดื่มจริงแต่ว่าผม
นะครับ นะฮะ อืมครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอทางเจ้าที่เข้ามานะฮะใช่แล้วพอดีเนี่ยเขาเรียกเนี่ยโดยเอ่อโดยทางเจ้าที่แล้วผมก็เรียกนะครับเออแล้วทางผู้ใหญ่บ้านกำนันก็เรียก
ผมไม่รู้เรื่อง เออ อืม
ก็ธรรมดาท่านนายกก็น่าจะเปิดมาหน่อยนะครับพอดีเจ้าที่พอดีท่านนายอำเภอก็มาด้วยนะครับ
ไหนไอ้ท่านนายอำเภอ
เนี่ยเนี่ยท่านนายอำเภอมาด้วยนะครับ
อ้าว
นะครับเออนะครับแล้วตอนนี้
คือคือผมไม่รู้หรอกผมผมดื่มจริงแล้วผมก็เข้าไปนอนผมไม่รู้เรื่อง
เออ นะฮะ ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางชุดจังหวัดที่
คือผมเตรียมแล้วคือมีวิ่งทางนี้หนึ่งไปทางนั้นสองผมจับได้คนหนึ่ง
ไม่รู้ แต่ไอ้ตอนที่เล่นเนี่ยผมไม่รู้ผมนอนแล้ว
นะ แต่ผมไม่รู้ว่าท่านเป็นหนึ่งคนไปทางนู้นสองผมจับได้หนึ่ง
ไม่รู้อันวิ่งมาเข้าห้องผมเข้าห้องนี้อะ
ไม่รู้ นี่ ครับห้องนี้ครับ
ไม่ใช่
อันนี้ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
เออ ผมไม่รู้เลย
ทำงานอะไรผมไม่รู้ นะ
ผมไม่รู้เลยผมรับ ถ้าอย่างเปาอึ่งมาเนี่ยผมยินดีอย่างเปาอึ่งเนี่ยคือ ผมช่วยเหลืออำเภอ
เมื่อกี้เอางี้เอาพูดตรงๆนะ
ครับ
เมื่อกี้ตอนที่เคาะประตูท่านพูดว่าไงบ้างครับ จำได้ไหมครับ
ก็คือคุยมึงจะมายุ่งอะไรกู
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหม
คุยต้นตีนกูไม่ออกมาแล้วไอ้ต้นตีน
เออเหรอ
อืม
อ๋อคุยอย่าไปยุ่งอะไรกู อืม
นะแต่ ทางนี้มีวิ่งเข้าหนึ่งคนไปนู้นสอง
ไอ้ผมยอมรับก็คือถ้าวิ่งอ่ะมันต้องทะลุ
ทะลุทำไมก็ห้องนี้ วิ่งไปไหน
ไม่มันต้องเปิดประตูหลังนะ
จะเปิดไปทำไมครับก็ปิดห้องนอนก็จบ
ไอ้ผม
แต่อันนั้นหนีไปไม่พ้นคือคามือผมตรงนู้นครับ
ไม่รู้ ก็คือผมรับ
แล้วเราคนนั้นน่ะที่จับคือใครอ่ะที่
ไม่รู้
อันนั้นไอ้เด็ก
เมื่อกี้ใครที่วิ่งหนีไป
เป็นลุงที่เขาเป็นเจ้านะครับกับสองคนแต่อันนี้ผมยืนยันได้ไม่เกี่ยวแน่นอนจากจากที่พูดเพราะว่านี่เขานอนตั้งแต่ตอนนี้แล้วผมไม่นี่
อ่าน่าก็สองคน
ยอมรับไปเลย
อันนี้คือวิ่งทางนี้ผมไม่รู้ว่าคุณคนที่วิ่งทางนี้เป็นใครผมไม่รู้แต่ผมได้ตรงนู้น
อันนี้ไม่เกี่ยวครับ ถ้าจะวิ่งข้ามไปผมมีลุงที่ข้ามผม
ผมไม่ได้กล่าวหาว่าเป็นคุณหรือยังไงแต่รู้ว่าวิ่งมาทางนี้หนึ่งคนแค่นั้น
แต่อันนี้ผมอันนี้ได้ยืนยันได้ไม่เกี่ยวแน่นอน แต่กินกินเหล้าแต่คือเรากินจากที่สถานที่ที่บ้านที่นี่รีสอร์ทเราไม่ได้กินที่ร้านครับแต่คืออันนี้กินแล้วเอาไว้เข้าไปนอน ไม่ได้ไม่ได้นั่งเล่นไม่ได้เกี่ยวพวกผม ใช่ไม่ได้เกี่ยวพวกผมที่มาเล่นอาเวทไม่รับรู้เพราะพวกผมเพิ่งมาเล่นเมื่อตอนเกือบสามทุ่มกว่าแล้ว ที่มานั่งเล่นกัน
ไอ้ตรงนี้กี่โมงผมไม่รู้ไง
อ่าแต่แต่แต่เอาเอาเอาตามตรงที่ผมพูดนะครับผมพูดตามเวลาของผมที่นี่
แต่ผมรู้ว่าคุณเนี่ยเล่นกันตรงนี้ อ่า อันนี้ผมก็พูดตามที่ผมเห็นของผม
ใช่อ่ะ
ผมตั้งรถนี่คือผมวางแผนแล้วว่าตรงนี้อ่ามีคนอยู่ตรงนี้
แต่นั้นคืออันนั้นเห็นแล้วก็คือเล่นแต่อันนี้ผมยืนยันได้ไม่ใช่
อ่าถูกต้อง แต่ตอนที่วิ่งกันเนี่ยผมไม่รู้แล้วว่าคนที่วิ่งคนนี้คือใครทำงานอะไร แต่ผมได้คุณคุณตรงนั้นหนีไปนน
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถูกไหม
ใช่ถูกอ่ะ
เออคุยคุย
ถูกไหม
ผมยอมรับว่าผมหนีไปงั้น
กันแต่
อ่า
แต่
ผมถูก
แต่เพียงที่ผมเคาะประตูคือให้ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ผมดื่ม
แต่พี่พี่พี่
เข้าใจไหม
พี่ก็พูดแรงๆกับเขาเหมือนกันว่า
เขาพูดแรงออกมาก่อนน้อง
นี่ อ่ะผมอัดเสียงไว้อยู่ครับไม่เป็นไร
เอ้ยเอ้ย
อ่า
เอ้ยไม่เป็นไรไอ้น้องคุยกัน
ไม่เป็นไรครับผมอัดเสียงไว้อยู่ผมผมไม่พูดกันผมไปพูดที่อำเภอกัน
อ่า
เพราะว่าผมก็อัดเสียงไว้เหมือนกันว่าใครพูดอะไรก่อนอะไรก่อนจบ เพราะว่าผมก็อัดเสียงไว้เหมือนกันครับ
เพราะเราก็ไม่